สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จัสตินหนึ่งในศิลปินรวยที่สุดในโลก เปิดสินทรัพย์ที่ใช้ทั้งชาติไม่หมดต้องบอกเลยว่าทั่วโลกแทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก หรือไม่เคยฟังเพลงเขาสำหรับศิลปินซุปเปอร์สตาร์หนุ่มจัสตินบีเบอร์ที่ทุกวันนี้ชื่อเสียงของเขาก็ยังฮอตและมาแรงไม่เคยแผ่วแม้ล่าสุดในงานประกาศรางวัลแกรมมี่อวอร์ดครั้งที่ 64 ที่นครลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาจัสตินจะมีเข้าชิงถึง 8 รางวัล แต่เขาก็ไม่ได้รางวัลติดมือกลับบ้านแม้แต่รางวัลเดียว แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะตอนนี้ชื่อเสียงเงินทองของเขาถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ในวัยเพียง 28 ปี แต่มูลค่าทรัพย์สินของจัสตินได้รับการเปิดเผยจากเว็บไซต์ Celebrity Net Worth ว่าน่าจะมีอยู่ราว 285 ล้านดอลลาร์หรือราว 9,000 ล้านบาท นับเป็นมูลค่าทรัพย์สินที่ก้าวกระโดดมากๆทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในศิลปินนักร้องที่ร่ำรวยที่สุดในโลกท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ